ตอนนี้มีไต้ฝุ่นเข้าค่ะ ลมแรงมากเลย เมื่อคืนฝนตกแรงมาก ดูสิต้นไม้ล้มหมดเลย ตอนนี้ก็ยังลมแรงอยู่ แต่ว่าฝนหยุดแล้ว เมื่อคืนฝนตกแล้วก็ลมแรงมาก ต้นไม้ล้มหมดเลย ดูสิ ดูลมสิ อันนี้ไต้ฝุ่น number อะไร
Nine.
number nine ไต้ฝุ่นหมายเลขเก้า โอ้โหกระถางต้นไม้ล้มหมดเลย เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดแล้วมั้งเนี่ย ถ้าลมแรงขนาดนี้ ลมแรงมาก อันนี้คือซาแล้วนะ ตอนแรกแรงกว่านี้ ประตูห้องนี่ตุบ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 เลยค่ะ โอ้ลมกลับมาแรงอีกแล้ว ต้นไม้ล้มอีกแล้วค่ะ ดูลมสิ ลูกก็ร้อง ต้นลมก็แรง รอบนี้ลมแรงมากเลยค่ะ ดูต้นไม้ดิ ต้นไม้ไหวสุดๆ ไม่รู้ในกล้องจะมองเห็นไหม ต้นไม้แบบ โอ้โห ลมแรงมาก ดูก้อนเมฆวิ่งสิคะ ก้อนเมฆวิ่ง <laughs> โอ้โห ก้อนเมฆแบบลอยไวมากค่ะ ไปไวมาก เพราะลมมันแรง ต้นไม้ล้มอีกแล้วค่ะ ทั้งสองต้นเลย เดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัดแล้วจริงๆเนี่ย ดูสิสั่นสะเทือนบึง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 ใครขี่โลก ลมมาแรงลูกเข้าบ้านลูก กระโดดรถเต้นดีใจอีกลูกชายไทชีครับ ฝนตกลมแรง มันล้มมันหลุดออกมาเองหรือหนูดึงออกมาเนี่ยลูก ฮะลูก เดี๋ยว ลมมันแรงก็พอแล้วลูกหนูไม่ต้องช่วย สุดยอด อื้อหือ ยิ่งกว่าพายิ่งกว่าพายุอีกค่ะไทชิเนี่ย